แล้วทีนี้ขอให้ช่วยกันคัดแยกผู้ป่วยแล้วก็นำส่งนะครับแล้วตัวของรถมีผู้ประสานงาน การ ให้แยก ไป แล้วก็ เตรียม โทรตามทีมอาจารย์มาช่วย แล้วก็คนไหนที่เป็นสีแดงที่บาดเจ็บหนักให้รีบมารายงานนะครับผมจะได้ประสาน
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง
สีเหลืองนำไปป้ายเหลืองนะครับผม
ซึ่งที่จริงนี้เรา
แล้วก็ประสาน
พบกัน
รถ
ไม่นาน
refer ด้วยนะครับ
เกือบสัปดาห์ มันเป็นเพียงฟ้าฝนโปรยกระหน่ำที่ข้างทางพบใครยืน คอยโบก
เทศบาลขามขออุปกรณ์แล้วก็มาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสีแดงด้วยนะครับ
ใต้ต้นไม้ ผมจึงจอดรับเพราะความเห็นใจ ให้อาศัยและนำเธอมา ที่หน้า แมนชั่นนี้ คิ้วงามปากสีชมพูยิ้มพรายเมื่อประสัยชอบใจรับฟัง เธออยาก แอบศรัทธา ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่ฟังนั้นเธอพักอยู่ ชั้นบน ห้องสุดท้าย คุณจำได้ไหมหรือใครช่วยตาม อยากได้ถามเพราะเพียงเห็นหน้า ก็จะ อบอุ่นใจ ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่ฟังนั้นเธอพักอยู่ ชั้นบน ห้องสุดท้าย คุณจำได้ไหมหรือใครช่วยตามอยากได้ถามเพราะเพียงเห็นหน้า ก็จะ อบอุ่นใจ คุณคนคนนั้นคิดไก ถอนใจ ตอบออกไปสายตาประวัน ใครกัน ห้องสุดท้าย หรือคนก่อนนั้นที่เธอหายไปเพราะเธอชนที่ของต้นไทร หรือใคร ที่คุณหา ต้องมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธออยู่ไหน